ในช่วงนี้นะครับเราจะมากันที่ข่าวสารจากทางกรุงเทพมหานครกันครับ
ค่ะไปเริ่มต้นกันที่กิจกรรมแรกนี้นะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนำฉลองวันครบรอบสถาปนาเทศกิจครบรอบ 30 ปีค่ะพร้อมให้แนวทางเพิ่มกำลังเทศกิจหญิงเพื่อการปฏิบัติภารกิจที่ละมุนละม่อม ที่ห้องประชุมกรุงธน 3 สำนักเทศกิจหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในงานเฉลิมฉลองวันสถาปนาเทศกิจครบ 30 ปีโดยมีนายสัญญาชินิมิตรปลัดกรุงเทพมหานครนายจักรพันธ์ผิวงามรองปลัดกรุงเทพมหานครนายโสพลโพธิศพผู้อำนวยการสำนักเทศกิจพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ในสำนักเทศกิจร่วมงานอย่างคับคั่งค่ะ โดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้กล่าวชมเชยเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ได้ด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมให้กำลังใจผู้บริหารรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ตั้งใจทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายต่อไปอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยเฉพาะภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาจากรัฐบาลเพื่อนำพากรุงเทพมหานครก้าวสู่การเป็นมหานครที่มีความเป็นสากลมีระเบียบเรียบร้อยโดยผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้เสนอแนะนะคะว่าควรมีแนวทางการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เทศกิจหญิงให้มากขึ้นเพื่อให้การให้บริการเป็นที่สะดวกแก่ประชาชนสุภาพสตรีและให้การปฏิบัติงานที่ออกมามีความละมุนละม่อมมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับประวัติโดยย่อของสำนักเทศกิจนั้นเริ่มตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการบริหารการปกครองเทศบาลนครหลวงมาเป็นกรุงเทพมหานครตามประกาศของคณะปฏิวัติฉบับที่ 335 ลงวันที่ 13 ธันวาคม 2515 ต่อมาจึงมีประกาศกระทรวงมหาดไทยลงวันที่ 22 พฤษภาคม 2516 ให้จัดตั้งเทศกิจขึ้นในกรุงเทพมหานครโดยใช้ชื่อว่ากองตำรวจกรุงเทพมหานครซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นนะคะก็ได้มีการปรับปรุงโครงสร้างภารกิจและชื่อของหน่วยงานหลายครั้งเพื่อให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงไปจนเมื่อมีการใช้พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครพุทธศักราช 2528 จึงได้มีการจัดตั้งสำนักเทศกิจและฝ่ายเทศกิจสังกัดสำนักงานเขตขึ้นเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2528 จึงถือให้วันที่ 1 กันยายนของทุกปีเป็นวันครบรอบการสถาปนาเทศกิจกรุงเทพมหานครค่ะ
ทางกรุงเทพมหานครครับร่วมกับมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนนะครับสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยจัดหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ดูแลสุขภาพประชาชนนะครับในเขตคันนายาวครับ ที่ชุมชนสุเหร่าแดงเขตคันนายาว นางผุสดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดหน่วยบริการสาธารณสุขเคลื่อนที่ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครได้ร่วมกับมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชนในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยและชมรมสันติสุขไทยอินเดีย จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่ออกให้บริการประชาชน เพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพในชุมชนให้บริการแก่ประชาชน ผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสในชุมชนสุเหร่าแดง ภายในงานยังมีการมอบถุงยังชีพ มอบแว่นตาสำหรับผู้สูงอายุ บริการตรวจรักษาทั่วไป ตรวจคัดกรองความเสี่ยงสุขภาพ เอ็กซเรย์ปอด ให้คำปรึกษาปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ยาเสพติด ปัญหาด้านกฎหมาย การสาธิตการทำอาหาร บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การทำหมันสุนัขและแมว โดยรถสัตวแพทย์เคลื่อนที่ และการจดทะเบียนสุนัขและฉีดไมโครชิป นอกจากนี้ยังได้มีการมอบทุนสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน 5 ทุน ทุนละ 3,000 บาท ให้แก่ครอบครัวที่เดือดร้อนในชุมชนสุเหร่าแดง โดยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าทางกรุงเทพมหานครได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งมูลนิธิช่วยการสาธารณสุขชุมชน สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย และชมรมสันติสุขไทยอินเดีย รวมถึงเครือข่ายในชุมชนที่ร่วมกันบริจาคสิ่งของต่างๆให้แก่ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน เป็นการแสดงให้เห็นถึงน้ำใจและขอขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ส่งเสริมให้กรุงเทพมหานครได้จัดกิจกรรมเพื่อชุมชนครับ
นอกจากนี้นะคะกรุงเทพมหานครได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีที่โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องการจัดซื้อเสาล้มลุกในราคาสูงพร้อมกันนี้นะคะก็ได้สาธิตวิธีการใช้งานและเปรียบเทียบความแตกต่างของเสาแต่ละประเภทค่ะ นายทวีศักดิ์เลิศประพันธ์ผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งกรุงเทพมหานครและนายสุทนอาณากุลรองผู้อำนวยการสำนักการจราจรและขนส่งได้ร่วมกันชี้แจงและสาธิตความแตกต่างของเสาล้มลุกกรณีที่มีการโพสต์ข้อความทางโซเชียลมีเดียเปรียบเทียบการจัดซื้อและราคาของเสาล้มลุกของกรุงเทพมหานครว่ามีราคาสูงกว่าตลาดทั่วไปโดยได้ชี้แจงนะคะว่าเสาล้มลุกของกรุงเทพมหานครเป็นวัสดุนำเข้าจากต่างประเทศทำด้วยโพลียูรีเทนซึ่งมีความยืดหยุ่นสูงคืนตัวเร็วและลดแรงกระแทกหากเกิดการชนเพื่อเป็นการเพิ่มความปลอดภัยนะคะให้แก่ผู้ขับขี่และด้านการจราจรค่ะโดยมีการทดสอบว่าสามารถกระแทกชนและกดทับได้ถึง 300,000 ครั้ง อีกทั้งสีและตัวเสานะคะแผ่นสะท้อนแสงก็ยังทนต่อความร้อนและแสงอาทิตย์ไม่หลุดร่อนโดยราคาเสาล้มลุกรวมถึงค่าวัสดุติดตั้งและภาษีเป็นเงินประมาณ 3,200 บาทต่อตัว ซึ่งราคาหน้าเว็บไซต์ของราคาขายในประเทศสหรัฐอเมริกาอยู่ที่ประมาณ 132 ดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 4,600 บาทค่ะ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการจราจรก็ใช้เสาล้มลุกทำด้วยโพลียูรีเทนเช่นกรมทางหลวงการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนื่องจากเป็นวัสดุคุณภาพสูงและเป็นวัสดุมาตรฐานที่ใช้งานบนถนนและทางหลวงทั้งในและต่างประเทศขณะที่เสาล้มลุกซึ่งนำมาเปรียบเทียบกันนั้นทำจากวัสดุที่แตกต่างกันนะคะโดยทำจากพลาสติก PVC EVA มีลักษณะคืนตัวช้าทนความร้อนต่ำกว่าสีซีดเร็วแข็งหากเกิดการชนจะมีแรงต้านแรงส่งผลให้รถยนต์และยานพาหนะเสียหายซึ่งอันตรายต่อผู้ขับขี่และยานพาหนะที่ตามหลังมาด้วยค่ะส่วนใหญ่จะใช้ในพื้นที่ส่วนตัวทำให้ราคาไม่แพงมากนักแต่ว่าเสาล้มลุกของกรุงเทพมหานครนะคะจะติดตั้งในที่สาธารณะบริเวณที่เน้นความปลอดภัยเช่นบริเวณเกาะสีทางขึ้นลงสะพานข้ามแยกทางลงอุโมงค์เพื่อเป็นการเตือนผู้ขับขี่และป้องกันไม่ให้ชนกับแบรีเออร์และบริเวณแนวกั้นเส้นแบ่งจราจรบริเวณถนนจตุรทิศเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระแทกชนอย่างรุนแรงหากไม่ใช้วัสดุคุณภาพสูงก็อาจเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ค่ะ
ทางคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครนะครับลงพื้นที่กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือเพื่อตรวจเยี่ยมสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำพร้อมกับชับเจ้าหน้าที่ให้พร้อมรับสถานการณ์ตลอดช่วงฤดูฝนนี้ครับ คณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังพื้นที่กรุงเทพเขตกรุงเทพเหนือ ประกอบด้วยเขตหลักสี่จตุจักรบางซื่อลาดพร้าวดอนเมืองสายไหมและเขตบางเขนเพื่อเตรียมการป้องกันการเกิดเหตุน้ำท่วมจากสาเหตุน้ำเหนือที่กำลังจะเข้ากรุงเทพมหานครและไม่ให้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่เหมือนปี 2554 โดยลงตรวจพื้นที่เยี่ยมน้ำสถานีสูบน้ำและประตูระบายน้ำในพื้นที่เขตหลักสี่และติดตามการทำงานของเครื่องสูบน้ำและอุปกรณ์กำชับเจ้าหน้าที่ให้พร้อมสำหรับการเกิดสถานการณ์ตลอดช่วงฤดูฝนนี้ สำหรับจุดอ่อนน้ำท่วมขังในพื้นที่กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือ 7 เขตตามซอยชุมชนและหมู่บ้านต่างๆมีอยู่ ขออภัยครับมีอยู่ประมาณ 50 จุดเฉลี่ยเขตละ 4-5 จุดโดย 7 เขตกรุงเทพเหนือได้เตรียมการป้องกันการเกิดเหตุน้ำท่วมซ้ำจากสาเหตุน้ำเหนือที่กำลังเข้ากรุงเทพมหานครและได้พัฒนาคลองจำนวนมากในพื้นที่ ซึ่งบางเขตมีคลองมากถึง 30-40 คลอง ดำเนินการขุดลอกคูคลองดูดเลนเก็บขยะวัสดุต่างๆที่อยู่ในคลองเพื่อเปิดเส้นทางน้ำไหลในขณะนี้ดำเนินการไปแล้วเกือบ 100% สิ่งสำคัญคือการมีส่วนร่วมของประชาชนซึ่งผู้อำนวยการเขตทั้ง 7 เขตได้ดำเนินการร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมเฝ้าระวังและคอยเป็นหูเป็นตาในการดูแลถนนหนทางตลอดจนคูคลองต่างๆเพื่อให้ระบบระบายน้ำปราศจากขยะและสิ่งที่เป็นอุปสรรค สามารถระบายน้ำได้เร็วซึ่งช่วงฤดูฝนของทุกปีจะมีมรสุมพาดผ่านประเทศไทยซึ่งจะส่งผลกระทบในพื้นที่จังหวัดต่างๆรวมถึงกรุงเทพมหานคร ซึ่งการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ฝนตกหนักหรือปริมาณน้ำที่จะไหลเข้ามาสู่พื้นที่กรุงเทพนั้นเป็นเรื่องสำคัญที่กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการมาตลอดทั้งปี ในพื้นที่กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และถือเป็นกลุ่มเขตสำคัญเกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจของประเทศ จึงต้องเตรียมการในการดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ซึ่งทุกเขตได้เตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ 100% ทั้งเครื่องมือ เครื่องสูบน้ำสำรอง อุปกรณ์ต่างๆที่ใช้แก้ปัญหา และบุคลากรเจ้าหน้าที่พร้อม 24 ชั่วโมง รวมถึงช่องทางการสื่อสารกับชุมชน ในการเข้าถึงจุดที่เกิดเหตุ หรือปัญหาต่างๆภายใน 5-10 นาที และเชื่อว่ากลุ่มเขตกรุงเทพเหนือ หากสถานการณ์ฝนตกอยู่ในเกณฑ์ปกติ พี่น้องประชาชนจะได้รับผลกระทบน้อยมากครับ
มาต่อเนื่องกันที่ปัญหากลิ่นเหม็นของมูลฝอยที่เกิดขึ้นระหว่างการขนถ่ายเพื่อนำไปฝังกลบนะคะ ทางสำนักสิ่งแวดล้อมได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกช่วงเวลานั้นให้ความใส่ใจอย่างจริงจังค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน นายสวพรเจิมรังสีผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครเปิดเผยนะคะว่าปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้จ้างเหมาเอกชนขนมูลฝอยเข้ามาที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยทั้ง3แห่งได้แก่อ่อนนุชหนองแขมและสายไหมและนำไปฝังกลบอย่างถูกสุขลักษณะที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมรวมถึงจ้างเหมาเอกชนเดินเครื่องจักรโรงงานกำจัดมูลฝอยและใช้วิธีหมักมูลฝอยที่ศูนย์กำจัดมูลฝอยอ่อนนุชโดยผลพลอยได้จากกระบวนการกำจัดเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งเห็นได้นะคะว่าศูนย์กำจัดมูลฝอยแต่ละแห่งเป็นเพียงต้นทางที่รองรับมูลฝอยจากบ้านเรือนประชาชนโดยรถเก็บขนมูลฝอยของสำนักงานเขตต่างๆจะเข้ามาเทก่อนที่จะขนส่งต่อไปยังสถานที่ฝังกลบมูลฝอยไม่มีการฝังกลบหรือกองมูลฝอยไว้ในเขตกรุงเทพเพียงแต่ในบางช่วงเวลาอาจมีกลิ่นจากการขนถ่ายมูลฝอยหรือกลิ่นจากกระบวนการหมักบ่มปุ๋ยอินทรีย์ที่โรงงานกำจัดมูลฝอยบ้างค่ะ ในส่วนของกลิ่นเหม็นในขั้นตอนการขนถ่ายไปยังสถานที่ฝังกลบนั้นสำนักสิ่งแวดล้อมได้มีมาตรการดูแลเรื่องดังกล่าวอย่างเข้มงวดนะคะโดยกำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทุกช่วงเวลาให้ความใส่ใจอย่างจริงจังเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาและผลกระทบต่อประชาชนโดยขั้นตอนการกำจัดมูลฝอยนั้นเมื่อศูนย์กำจัดมูลฝอยรับมูลฝอยที่มาจากสำนักงานเขตต่างๆแล้วก็จะนำมาอัดและห่อมูลฝอยด้วยพลาสติกแล้วขนส่งด้วยรถบรรทุกปิดคลุมด้วยผ้าใบแล้วนำไปฝังกลบณบ่อฝังกลบโดยได้ทำการป้องกันกลิ่นมูลฝอยด้วยสารระงับกลิ่นฉีดพ่นบนกองมูลฝอยขณะดำเนินการอยู่ตลอดเวลานะคะและจะเพิ่มปริมาณการฉีดสารในช่วงกลางคืนและช่วงฝนตกให้มากขึ้นด้วยค่ะทั้งนี้หากว่าประชาชนพบเห็นปัญหาหรือได้รับผลกระทบต่างๆก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ณศูนย์กำจัดมูลฝอยแต่ละแห่งได้ทันทีค่ะ
สำหรับตอนนี้ครับเราจะพักกันสักครู่ในช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารของแต่ละสำนักงานเขตกันครับ